ออมเล็ตหิวข้าวเหรอ
หิวข้าวค่ะ
โอ้เฌอเบ็ทหิวข้าวเหรอกินน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
อ้าว
โอ้น้ำก็หมดไม่เหลือเลย หิวมากไหม
หิวมาก
หิวมากไหมน้องเชอ โอ้ยน้องเชอหิวจนตัวงอนะไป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 ซื้อข้าวในเซเว่นกันดีกว่าไป โอ้น่าสงสารจังเลยออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเนี่ยไปไปโอเลี้ยงนะ
เป็นคนพิการเลย
ไปหาอะไรกินในเซเว่นกันดีกว่าไปครับ อะไรครับ
เออหนูปวดตอนนี้
หนูปวดเหรอเจ็บขาเหรอเจ็บไหมเจ็บมากไหมครับเอานวดให้นะเอานวดให้
ไม่เอา
<laughs> นวดให้เอาไหมจะได้หายปวดหายปวดทันทีนะครับบอกจะนวดนะ <laughs> ไปเข้านี่จกตูดตัวเองนะทุกคน
เอาพูด
เราพูดแบบนี้หายเลยเหรอหายปวดทันทีเลยเหรอโอ้โหยาวิเศษจริงๆนะเนี่ย ไป วันนี้เราจะไปดูข้าวนะครับทุกคน
ไม่ค่ะทุกคนแม่อูไม่รู้
เนี่ยน้องเชยบอกว่าวันนี้แม่อูไม่อยู่นะครับเราเลยต้องมาหาข้าวกินเองนะครับ
มากินข้าวไม่ได้กินขน
ไป ไม่ได้กินขนมใช่ไหม
ม
เอ้ยทำไมน้องมันฉลาดจังเลยเนี่ย ข้าวนะข้าวต้องมี
แม่อูไอ้พ่อเอ็ม
ไหนพ่อเอ็มไม่เลยอะทางพ่อเอ็มทางแม่อูมาหมดเลย
ไม่ใช่พ่อเอ็ม ไม่ใช่พ่อเอ็มแม่อูอาโอ
ใช่ไหม
2 บาท
22ที่ไหน32 บาท เอาไหม เอาก็หยิบไป
เอาให้น้องคนละกี่บาท
ให้เอาไปเถอะซื้อไปเลย
แต่มันไม่มีชีส
อยากกินอะไรก็ซื้อนะครับกินข้าวนะวันนี้เราจะมากินข้าวนะครับทุกคน น้องเชยกินอะไรข้าวไก่ถ่านไหม
แล้วก็อยากกินบาร์บีคิว
โอ้โหออมเล็ตเกินแล้วเนี่ยออมเล็ตเกินแล้วเนี่ยอย่างเดียวพอข้าวนะ
ไก่ช้างอยู่ไหน
ใครไม่กินข้าวตอนเย็นหิวไม่ให้กินขนมนะครับทุกคน เอาข้าวสิน้องเอาที่เป็นข้าวอ่ะ
โอเคไม่เอาวันนี้
เนี่ยไป
ก็นี้คุกเอาอันนี้ไปทำข้าวด้วยไง
มันไม่มีข้าวเปล่าไง
โอ้หนูอยากกินไก่
ไก่ไหนครับ
เปลี่ยนได้ไหมไก่ย่างที่เอาพูดไปเกี้ย
ไก่ย่างถ่านเหรอเดี๋ยวหาให้ก่อนนะ
ไก่ย่างปูดเผา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาไก่ย่างปูดเผาไก่ย่างปูดเผา
เอาทีละคนอ่ะใครโอ้เอาเลยดูที่เอาเลยหยิบ นี่เลยหยิบ80 บาทครับ
แล้วมาเทียบกับนี้
คำตอบเดียวเลยไม่ได้
ไก่ย่างปูดเผาไก่ย่างปูดเผา
ไปหาข้าวให้น้องก่อน นี่เอาเจอข้าวของน้องนะ40 บาทนะ ข้าวไก่
เอา
ย่างถ่าน
ไปอันนี้แค่7 บาทเองนะ
7 บาทใช่ไหมมันอันเล็กไงหนูกินไม่เป็นหรอกมาม่าพะโล้อ่ะน้องเชอถือ
แต่อันนี้หนูกินเป็น
น้องเชอถืออันนี้ใช่ไหม โอเคน้องเชอได้แล้วนะครับข้าวพี่เลยเอาอะไร
ไก่ย่างสูตรเผา
เอาข้าวสิมันไม่อิ่มหรอกเนี่ย
เล่นนะ
มาม่าเดี๋ยวเอาซื้อให้กินก็ได้
เล่นนะเล่น
อุ้ยพูดไม่หยุดเลยน้องเชอเนี่ย
มาที่บ้านก็มี
ใช่ไหม ต๊อก ต๊อกนะชัวร์นะ เอาข้าวไหมไม่เอาข้าวจริงๆเหรอ
ต๊อกอันนี้ก็ได้
ฮะ
ต๊อกอันนี้
ต๊อกมันไม่ใช่ข้าวอ่ะพี่ออมเล็ตเราต้องอยู่ทั้งคืนเลยนะ
แต่ถ้าปวดท้อง
มันจะอิ่มเหรอใช่ใครปวดท้องก็วันนี้แม่อนุญาตให้กินขนมนะครับ
แต่อันนี้ไม่ปวด พอใช่ไหม
โอเคไปเราไปจ่ายตังค์เอานี่ไหมเอาอะไรอีกของกินเล่นเอานี่ไหมพี่ออมเล็ตมันลดราคามีข้าวด้วย15 บาทโอเคไหม
มันคืออะไร
มันเป็นข้าวปั้นแซลมอน เอาไหมเอาไปโคราชเลยไป เอาหรือเปล่า ถ้าไม่เอา
15 บาทเองอะ
ใช่มันลดราคา
ก็จะแค่สอนแล้วพอดีเลย
โอเคน้องพี่ออมเล็ตได้2 อันอ่ะหนูไม่เอานะโอเคป่ะ
หนูจะเอา อีกอัน
อะไรอะไข่ตุ๋นเหรอไข่ตุ๋นไหม ไข่ตุ๋นหยิบมาเลยครับ ไปโอเค ไปทุกคนตอนนี้ได้ครบกันแล้วนะครับ
ไข่ตุ๋น
ให้พี่เขาเวฟให้นะ ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
หาแวะหน่อย
<laughs> รอต่อแถวก่อนครับ มาดูว่าเราจะเสียกี่บาทนะทุกคนเราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยอ่ะไม่รู้มันจะพอตังค์ที่โอหยิบหรือมาหรือเปล่านะ
มี
ทั้งหมด114 บาทนะครับซึ่งเมื่อกี้โอมีเงินเท่าไหร่105 บาทเฮ้ย110 บาทโอยืมพี่เดชมา4 บาทนะโอเคพี่เดชรับไปเสร็จหน่อยครับเดี๋ยวเรารอเวฟข้าวก่อนนะครับ
เอาอันนี้ดู
น้องเชอรี่ดีดมากเลยทุกคน ดูสิ เชอร์เบตของเชอร์มีอะไรบ้างจำได้ไหม
มีไข่จุนกับไก่ย่างถูเผาค่ะ
ไก่ย่างถ่านไก่ย่างถูกเผาแล้วของพี่เลยล่ะมีต๊อกกับอะไรข้าวปั้นซูชิใช่ไหม
แล้วกับไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างข้าวปั้นซูชินะครับผม
ไก่ย่างซูชิไก่ย่างซูชิ
เฌอเบ็ทถามจริงตอนไปโรงเรียนวันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเหรอ
ฮะ
ฮะไม่ได้เล่นกับเพื่อนเหรอ
เอา
อ๋อพี่เลดวันนี้สอบเลยไม่ได้เล่นใช่ไหมเพราะว่าแล้วทำไมดีดผิดปกตินะดูทุกคนดูดิ
ใช่
ยังกับผีบ้าเลยเรื่องเลยผีบ้าเนี่ยผีบ้าเข้ามานะ โอ้ว่ามีคนลืมเดี๋ยวมีคนลืม กระติกน้ำ ขอบคุณครับน้องเชอรับหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ ร้อนไหมโอเคบ๊ายบายพี่ด้วยครับ บ๊ายบาย
ไม่มีชัดเจนแล้ว
โอ้ยดูดิเต้นไม่หยุดเลยผีบ้าเนี่ยวันนี้เราก็ได้ข้าวกินตอนเย็นแล้วนะโอเคไหมเดี๋ยวกลับไปนะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือเตรียมสอบนะเข้าใจไหม
เอาออกทำไม
อาบน้ำด้วยเข้าใจไหมอ่านหนังสือแล้วก็เดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บนึงให้ดูทีวีแล้วก็เดี๋ยวก็เข้านอนเลยเพราะว่าเราต้องสอบแล้วใช่ไหม
พ่อไอ้แม่อูไปไหน
ไม่อยู่ไปทำงาน
ที่ไหน
ไม่รู้ไกลมาก ดาวอังคาร รู้จักไหม
จากไก่ปูเผาเหรอ
มวยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอให้เน็ตสอบได้นะขอให้น้องเฌอเบ็ทสอบได้นะใครสอบได้ที่หนึ่งมาเอารางวัล คิดว่าได้ไหมที่หนึ่ง
ไม่ได้ ได้แค่ไม่เกิน5 ภาษา
<laughs> ไม่เกิน5ใช่ไหม